ครับผม อันนี้ผมต้องรีหูไหม หรือว่าไม่มีใครพูดอ๋อได้ยินครับพี่ได้ยินครับ
ได้ยินไหมอะ พูดพูดกูต้องพูด คืออย่างนี้ตอนนี้ทางผบเขามาแจ้งว่าตำรวจ เกือบทั้งหมดเลยนะเหลืออยู่แค่เนี้ยที่เหลือกำลังรอปลดยศเพื่อลาออกกันอยู่
หมีออกไป
ตอนนี้เขามีอยู่แค่นี้
ใครบ้างอะออกไปคนนึงได้ไหมโอริโออะ
สามคน
ไม่เนี่ยเห็นว่าพี่ผมบอกแล้วว่า
เออสองคนสองคนอะ
ตำรวจอ่ะมันสิ่งที่เล่นยากครับเพราะว่าเนี่ยแหละพอเขาไม่รู้สึกว่าไม่พอใจหรือว่าอะไรนิดหน่อยอ่ะเขาก็ทำแบบนี้ใส่รอบที่สองแล้วนะพี่อันเนี้ย
เข้าใจกูก็เข้าใจจริงก็ มันไม่ใช่ทุกคนอ่ะที่จะเล่นได้กูเข้าใจ
ครับพี่แต่ว่าอันเนี้ยคือมันไม่ได้รุนแรงกับตำรวจอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับพี่เพราะว่า เขาก็เลือกที่จะสู้เองด้วยซ้ำแล้วเขามานั่งเป็นแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะผมไม่ได้เปิดเขาด้วยนะครับพี่อันเนี้ย ไอ้ส่วนเรื่องที่ผิดกฎผมก็แก้ไขให้แล้วด้วยอะ ที่ห่อศพผมก็แก้ห่อให้หมดแล้วอ่ะ
ไม่ ผมขอพูดได้ไหมแจ็คกี้
อ่ะพูดเลยครับพูดได้พูดได้
เรื่องนี้คือไม่เกี่ยว กับ21ไม่เกี่ยวกับ UF ครับคือ
อันนี้ใครอ่ะ
ที่ผมเมื่อกี้ผมไปคุยกับน้องๆมาครับผมก็ไปถามเหตุผลมาพวกมันมา
อ๋อพวกผมครับ
อ๋อเกือบละเกือบละ
ว่าออกเพราะอะไรมันบอกว่ามันโดนได้อีกแล้วครับแบบเรื่องพ่อล่อแม่แล้วก็การที่เรายิงในการ fight สำหรับ21กับ UF อย่างเงี้ย คือแล้วเรายิงไปพลาดโดนเนี่ยแล้วเขาก็มาร่วมวงด้วยเนี่ยผมคิดว่ามันคือการมั่ว story ที่เราคุยกันตั้งแต่แรก
อืมที่ไหนเหรอครับ
มันก็กลายเป็น ไม่รู้ครับอันนี้น้องมันบอกมาเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้ที่แจ้งคือที่ฝังศพครับเมื่อกี้
ที่ฝังศพก็คือตำรวจเป็นคนยิงกราดยิงเองนะครับพี่ไม่มีใครตรงนั้นไปแทงตำรวจก่อนเลยนะครับพี่
อ่าเขาบอกว่าอะไรนะครับยิง
ยิงกราด
ยิงพลาดเหรอครับอันนั้นมันกาดเลยนะครับ
ใช่ยิงพลาด มันกราดยิงนะครับพี่มันไม่ใช่พลาดนะ
กาดหมดเลยทั้งวงเลยนะครับล้มพร้อมกันที่หลุมศพ หมดเลยนะครับ
เพราะว่ามันจริงๆพวกผมไม่ได้เป็นคนเริ่มอะครับ มันไม่ได้เป็นคนเริ่มตีตำรวจเลยนะครับไม่ได้แตะเขาเลยแม้แต่คนเดียวนอกจากเนี่ยผบคนเนี้ย
ไม่อันเนี้ยเข้าใจแต่คือประเด็นคือบางคนเขา ไม่ไหวก็
เขารับแรงกดดันไม่ได้ใช่
เราบังคับเขาไม่ได้อยู่แล้วถ้าเขาจะออกอ่ะใช่เขารับแรงกดดันไม่ได้เราก็
อืม
ก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้ว่า ก็อนุมัติเลยถ้าเขาจะออกก็คือออกได้แต่ว่าตอนเนี้ยทางผบเขามาแจ้งว่าตอนนี้มันเหลืออยู่แค่นี้ไงที่เข้ามาคุยได้
ผมขอบอกคำเดียวก็ได้ครับพี่ประโยคเดียวก็ได้คือใจกว้างหน่อยก็ได้ครับ เชื่อผมดิ
ใจสู้อะใจสู้
เปิดใจหน่อยก็ได้ครับ ถ้าคุณ โดนแบบเดิมแล้วคุณก็ทำแบบเดิมมันก็เหมือนว่าคุณไม่ได้ให้แบบให้โอกาสตัวเองในการเล่นอะไรใหม่ๆอ่ะ ไม่ได้พิสูจน์อะไรใหม่อะไรเงี้ย
เอางี้ ผบครับผมขอพูดแทนได้ไหมจากข้อความที่เราคุยกันเมื่อกี้
ได้ครับได้ครับ
ผมขอเป็นคนพูดแล้วกันคืองี้เมื่อวานอ่ะมีสี่แก๊งที่มี story กับตำรวจใช่ป่ะมี UF ฮากาเยน
โอริโอ
โอริโอแล้วก็21
มีแค่นี้ค่ะ นอกนั้นลงไม่ได้แล้ว ใครเขาจะลงมา
ก็คือมีแค่นี้แต่ว่าเมื่อกี้ทางผบบอกว่า หลายๆคนน่ะมีแบบ บัฟแบบที่มันเกินเลยอ่ะด่าพ่อล่อแม่ซึ่งไม่ใช่พวกเองอ่ะแต่เป็นคนอื่นที่เข้ามาร่วมแจมด้วยอ่ะ
มันก็มันมีกฎมีขื่อแล้วพี่ผมว่านั้นมันก็ตามหน้าที่ตาม
ผม พูดตรงนี้ได้ไหมครับ
พูดเลยครับพูดเลย
เขาน่าจะแจ้งไปแล้วครับแล้วโดนปิดเกตใส่ครับนั่นแหละครับเขาได้ประชุมกันแล้วเขาออกเลย
แจ้งไปแล้วบ้า
หมายถึงวันนี้เหรอครับ
ครับเขาพูดมากับผมอย่างนี้ครับทางตำรวจอะ
สักครู่นะครับไอ้ดีดีดีตามแอดมินมาหน่อยแป๊บนึงนะครับผมขอเรียกมาหน่อยอันนี้ผมไม่รู้ถ้าแอดมินทำอย่างนี้จริงๆผมไม่โอเคครับเดี๋ยวแป๊บ ไอ้ดีตามมาหน่อย
แต่เขาทำบ่อยมากเลยนะพี่แต่ผมก็กดใหม่อะกดเรื่อยๆอะ ที่เขาปิดอะ
ที่นี่คนเหมือนว่าคนนี้เนี่ยเขามันจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าแม่งโดนปิด ticket เลยแม่งก็กดใหม่ๆอ่ะ
ใช่ผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยพี่ตูนผมโดนปิดบ่อยอะแต่ผมก็กดใหม่อะ
ครับ
จนผมรู้เรื่องอะ ก็กดเรื่องเดิมอะถ้าเขาไม่ตอบผมก็กดอยู่งั้นอะทั้งวันอะ
ไม่แต่คือถ้าเป็นพี่ก็สงสัยว่ามันแล้วเขาปิดทำไมวะ
ใช่ก็เขาชอบปิดไงพวกผมยังไม่ได้อ่านเลยบางทีอะเขาก็ปิดไงเขาเป็นแบบ
คือ ไม่ใช่ครับพี่คือ
ในแอดมินมาแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึง
นี้อยู่แล้วอะ
ผมว่ามุมเขาน่าจะมีเหตุผลอยู่แหละลองฟังดูครับ
เนี่ยเดี๋ยวลองถามดูเลย
ครับคนไหนที่บอกว่าผมปิด ticket
คืองี้อ่ะแอดมิน
ครับผมครับผม
คือว่าทางตำรวจอะแจ้งว่าวันเนี้ยเขาโดนด่าพ่อล่อแม่แล้ว
ฮัลโหลครับแต่มี
ticket ไปแล้ว ticket โดนปิดหมดเลยเขาก็เลยี
ม
รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมเขาลาออกกันหมดครับ
ticket ตำรวจนะครับ ที่แจ้งมามีอยู่สองคนที่ผมดูครับ คือ ticket ผมไปดูแล้วมันมีคนหนึงแจ้ง ticket ด่าโคตรพ่อมาครับเขาพูดว่าโคตรพ่อแต่ ไอคลิปเนี่ยครับมันตามตัวไม่ได้เพราะเสียงพูดนะครับมันไกลมาก แล้วก็ไม่รู้เป็นเสียงของกลุ่มไหน เพราะว่าเหมือนพูดไกลๆครับเหมือนพูดแบบไกลมากครับพี่มันเลยไม่ได้ยิน
เออแล้วปิด
แล้วก็มีอีกแล้วก็อีก
ticket ไปป่ะหรือว่ามึงอธิบายให้เขาฟังป่ะว่าเพราะอะไรถึงตัดสินใจยังไง
ticket หนึ่ง ยังอยู่ครับ ticket ยังอยู่ครับผมยังตอบเขาอยู่เลยครับผมยังตอบเขาอยู่ตอนนี้
อ่ะแล้วอีกอันหนึ่งล่ะ
อีกอันหนึ่งสอบถามเรื่องเหมือนมี รถนะครับอุรุตนะครับขับไปหน้าสอนอแล้วก็ feel เหมือนกับถามว่าแบบ เป็นแบบคุณแบบประถามแบบตำรวจครับเป็นเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขับรถหนีครับ อ่า
อ่าฮะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ตอบว่ากำลังสอบถามอยู่ว่าจะเอาเป็นแบบไหน
เอาว่ามันเกี่ยวกับไอ้ตรงนี้ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ก็เลยยังผมเลยยังปล่อยไว้ครับผมยังไม่ได้ตอบครับแต่ผมไม่ได้ปิดเลย ticket ที่มีการแจ้งเข้ามาของหน่วยงาน
อ่ะ
ที่มีแจ้งวันนี้มีแค่สองเคสครับ
ทีนี้ต้องถาม อันนี้เราเคลียร์ของ GM แล้ว
เดี๋ยวผมถามให้ครับผม
ไม่ที่เรียกมาก็คือให้อธิบายนี่แหละอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้
ได้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าได้ปิดจริงไหมเพราะผมก็รับมาจากตรงนู้นนะผมไม่ได้รู้เรื่องด้วยแต่ผมถามให้แป๊บนึง
ที่เขาคิดว่าปิดเพราะว่าผมเปลี่ยนชื่อ ticket หรือเปล่าครับ แต่ผมไม่ได้ปิดนะผมแค่เปลี่ยนชื่อ ticket ให้มันง่ายต่อการทำงานเฉย
เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรวะ
สมงแต่งใช่ไหมครับ
กูถามได้ปะ
ๆนิดหนึ่งครับ
ใจเย็น
อันฮวียาโลเยหล่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์เปลี่ยนเป็นชื่ออะไร กูอยากรู้มัน
มี ticket ที่ตั้งชื่อว่าคำว่าสอบถามอันนี้ที่ผมตั้งไว้
โอเคก็หมายความว่าเรื่องมันยังค้างอยู่ถูกไหมอืม
มี ticket ของตำรวจที่ว่าโดนด่าพ่อผมยังไม่ได้เปิดไอ้ยผมยังไม่ได้ปิดยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ เป็นชื่อของเจ้าตัวที่แจ้งมา
อืมถ้า
ตำรวจที่แจ้งมาเรื่องที่ด่าพ่อชื่อเมอร์คิวรีครับ ผมยังไม่ได้ปิด ticket เขาก็ยังตอบเขาอยู่เหมือนเดิม
อ่าฮะ งั้นผมฝากผบแจ้งหน่อยได้ไหมครับว่าเขายังไม่ได้ปิด
ชื่อของพลูโตแล้วก็ไฮแจ็คแล้วก็ใครอีกไม่รู้ว่าที่ผมถามมาได้นะแค่เนี้ย
ไม่มีครับ
หมายถึงที่เปิด ticket ไปใช่ไหม
ไม่มีเลยครับไฮแจ็คพูโตอะไรที่ว่ามาคือไม่มี ticket มาแล้ว
แจ็คน่าจะเป็นของเมื่อวานครับแล้วก็พลูโตอะไรสักอย่างผมไม่รู้นะผมถามอยู่
อ่ะ
เพราะว่าเท่าที่ดูมาตอนนี้มีแค่เมอร์คิวรีครับที่แจ้งมาที่ด่า ครับที่แจ้งเรื่อง toxic มาแต่แค่หาตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเพราะว่าเสียงยังบอกว่าเสียงมันไกล
แล้วเมื่อวานล่ะเมื่อวานใครดู ticket มีไหมไฮแจ็คที่ผบว่าเนี่ย
เมื่อวานกี่โมงครับ
ผมไม่รู้ว่าผมถามน้องมันมาอีกทีแล้ว
เพราะเมื่อวานผมดูทั้งคืนก็ไม่มีเหมือนกันครับ
อยู่ในวิทยาศาสตร์
แบบทั้งคืนนี่มีวูบหลับไปตอนไหนหรือเปล่า
ไม่น่ามีแจ้งเรื่องไอ้นี่มาครับถ้าด่าพ่อมาน่าจะเปิดทิ้งไว้เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องด่าพ่อน่าจะต้องแบบรอทีมงานพิจารณาครับเพราะว่ามัน ฟังหลายๆคนนะครับว่ารูปแบบคำแบบไหน แต่ ticket ที่โดนแบบพวกใบส้มใบแดงผมจะปล่อยไว้ก่อนครับรอ พิจารณาแบบร่วมกันกับทีมงานท่านอื่นว่าเป็นรูปแบบไหนแล้วก็ค่อยปฏิบัติ
อืม
ถ้าไม่ใช่แบบว่าชัดเจนเลยแบบคำพูดแบบว่าที่จะแบบว่าตามตัวได้เลยครับ ก็ดำเนินการทันทีถ้าตามตัวได้
โอเคเข้าใจคือมันเป็นเสียงในวงนัวถูกไหม
ใช่ครับมันเสียงที่เขาแจ้งมามันไกลครับ ถ้าพี่อยากฟังเดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้ครับเพราะว่ามันฟังมันตามตัวไม่ได้จริงๆครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอารายละเอียดก่อนใน ลึกๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดอย่างนั้นก็ช่างมันนะครับเขาจะออกผมไม่อยากล้างแล้วผมเหนื่อยครับ
อ่ะเข้าใจครับผมเข้าใจ
ตรงไหน ว่า
งั้นมาต่อเลยครับเรื่องอะไรจะเป็นไปก็ให้มัน เป็นไปตามนั้นนะครับ
Hijack ticket มาล่าสุดวันที่18เดือน2
แอดมินก่อน
อ่าจีเอ็มชี้แจงต่อเลยครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
แอดมินบอกว่า hijack ticket ล่าสุดที่ hijack เปิดมาคือ 18 เดือน2
ticket มาล่าสุด 8 เดือน 2วัน
อ้าว
อะไรนะคะ
ไปเลย
คือผมพูดอย่างนี้นะผมให้ความเป็นธรรมแอดทางแอดมินด้วยแล้วก็ผบด้วยถ้าเขามีหลักฐานอะไรไหมที่เขาแจ้งมาเมื่อวานส่งให้ผมส่วนตัวได้เลยครับผมอยากรู้เหมือนกัน
น่าจะเป็น hijack ครับที่ผมรู้มาน่าจะเป็นกรณี hijack
ได้ถ้ามีให้เขาส่งหาผมส่วนตัวเลยครับผมอยากรู้ว่ามันคือเรื่องอะไรยังไง หรือว่ามีส่งมาแล้วปิดไปจริงไหมอะไรเงี้ยให้ส่งให้ผมหน่อยถ้ามีหลักฐานนะ
โอเคครับ ได้ครับได้ครับอันนี้ผมแค่ไปถามเหตุผลของน้องๆที่มัน
ได้ครับผม
มันมาออกกัน
ไม่อะไรผมแค่อยากรู้เฉยๆว่า
ใจเย็นนะคุณผู้ชมใจเย็นนะ
มี
มันมีการทำงานผิดพลาดของทางหลังบ้านผมหรือว่า มันเป็นเรื่องที่เขา พูดเฉยๆยังไงถ้าเขามีหลักฐานให้เขาส่งให้ผมแล้วกันนะ ส่งส่วนตัวให้ผมได้เลยหรือว่าส่งให้ผบก็ได้ครับเราส่งต่อให้ผมก็ได้
ได้ครับได้ครับ
อ่ะแล้วคราวนี้มาเข้าเรื่องต่อเลยว่าตอนเนี้ยตำรวจเนี่ยเหลือแค่นี้ที่มาได้ตอนนี้ส่วนที่เหลือเขารอปลดยศอยู่ก็เลยอยากรู้ว่า story นี้ จะยังไงกันต่อครับ
อืม
แต่ผมยังเล่นให้ได้นะผมไม่ได้เลิกไม่ได้อะไรนะ ผมเล่นได้ทุกอย่างเลย
งั้นเดี๋ยวผมว่าพี่ตูนผมว่าอย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวคาไว้ก่อนก็ได้ครับไอ้เรื่องเนี้ย
ยังไงวะ
พอไว้ก่อนก็ได้ครับ เอาเรื่องฮกซุนก่อนก็ได้ครับเอาเรื่องที่มันเคลียร์ง่ายๆดีกว่า
ไม่บอกงี้ก่อนสมมติเรื่องฮกซุนเขาจะเล่น story กันจริงๆมีตำรวจ
โอเคครับ
อยู่แค่4 คนเองนะ
คิดช่วยผมหน่อยดิ
มันเดี๋ยวเขาก็คงไปไต่ตองกันเองแหละครับพี่คืนหนึ่งอะครับ
ก็คือวันนี้ story ต่อไปมันก็ยังเล่นไม่ได้ถูกปะกูก็ต้องเบรกเขาไว้ก่อนดิ
มันตีกันไม่ได้แล้วเนี่ยพี่หลังเที่ยงคืนนี่ ตีกันได้เหรอครับ
อ๋อโอเค
ของ DC ครับมันตีได้เหรอครับ
ไม่ได้ไงแต่ถ้าประกาศกฎว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ตีกันกี่โมงถึงกี่โมงมี fight กี่โมงแล้วถ้าตอนนั้นไม่มีตำรวจอย่างเงี้ย
อ๋อไม่อันนี้ต้อง น่าต้องคุยก่อนนะพี่ เพราะว่าผมคิดว่าน่าต้องเอาเขามาคุยกันว่ามันมีคนหลายแก๊งโดนไงครับพี่ ของฮกซุนอะ
ใช่ครับผมมี protect ด้วยครับทีซี
อืม ของตำรวจตอนนี้เดี๋ยวให้เขาไปเคลียร์อะไรของพวกเขาให้เรียบร้อยก็ได้ครับเพราะว่าผม ไม่ได้อยากมานั่งได้รับลมอะไรแบบนี้ครับ